ปลดล็อกศักยภาพธุรกิจของคุณ ด้วยอาคารพาณิชย์ สี่ ชั้น พร้อมชั้นดาดฟ้าที่เห็นวิวดอยสุเทพ ชั้นหนึ่ง เป็นโถงสำนักงานเปิดโล่งติดกระจก พร้อมแอร์ สาม ตัว ชั้นที่สอง เป็นพื้นที่โล่งกว้าง ห้องทำงานหนึ่งและสองห้องน้ำ ชั้นที่สามถึงห้า เป็นห้องทำงานและสามห้องน้ำ ตอบโจทย์องค์กรที่มีแผนการต่างๆที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ชั้นสี่ มีสองห้องนอนขนาดใหญ่ ส่วนชั้นห้าเป็นดาดฟ้านะ ทำเลอยู่ที่ เจ็ดยอด ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ลำปางเชียงใหม่ ทำเลศักยภาพดี สามารถทำกิจการเป็นตึกสำนักงานทั้งเอกชนของรัฐและรัฐวิสาหกิจ ที่สามารถรับพนักงานรวมถึงลูกค้าแขกได้สบายๆ ค่าเช่าเพียง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด